สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาถูกที่สุดของทาง Samsung นะครับ ในรุ่น Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี ข้อสำคัญคือรุ่นนี้ไม่ควรซื้อเครื่องเปล่า จะเป็นอะไรยังไงนั้นทำไมถึงไม่ควรซื้อเครื่องเปล่า ไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะสงสัยในตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี คือเรื่องของชิปประมวลผล ที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เปลี่ยนมาใช้ชิปเซ็ต Exynos เก้าแปดศูนย์ แทนในตัว Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ที่ใช้ในตัว เอ เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น สี่จี นะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ Exynos เก้าแปดศูนย์ เนี่ยประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของ Exynos เก้าแปดศูนย์ เนี่ยเอาจริง ๆ อยากให้ตัดคำว่า Exynos ออกไปก่อนนะครับ ในส่วนของตัวชิปประมวลผลเนี่ยเรื่องของความแรงนะครับ ความแรงเนี่ยมีหลาย ๆ ที่เขาได้ test มาแล้วนะครับ ความแรงของ Exynos เก้าแปดศูนย์ เนี่ยทำได้ดีพอกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี หรือในบางด้านนะครับ Exynos เก้าแปดศูนย์ ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานผมทดสอบเล่นเกมนะครับ ว่าจะเป็นเกมที่ยอดนิยมตอนนี้ อย่างเช่นพวกเกมอย่าง อาร์ โอ วี หรือว่าจะเกมอย่าง พับจี Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเล่นด้วย Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี ได้อย่างลื่นไหลเลย เนื่องจากตัวนี้นะครับ นอกจากตัวชิปที่ค่อนข้างแรงแล้ว ยังมาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานมาก ๆ แล้วนะครับ ตัวแรมเองก็เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นนิยมในทุกปัจจุบันนะครับ ก็คือทำให้ในการประมวลผลทำได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี นอกจากตัว Exynos เก้าแปดศูนย์ ที่ถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาในตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือตามชื่อรุ่นเลยเขารองรับการใช้งาน ห้าจี แม้ว่าตัวเครื่องเองนะครับจะวางจำหน่ายเฉพาะที่ เอ ไอ เอส แบบ Exclusive นะครับ แต่ว่าผมเอามาทดสอบกับซิมทั้ง เอ ไอ เอส ทั้งซิม TrueMove H ในพื้นที่ที่มีการเปิดให้บริการ ห้าจี นะครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยสามารถรองรับ ห้าจี ได้ทั้ง เอ ไอ เอส แล้วก็ TrueMove H เลยนะครับ ส่วนเรื่องของความเร็วในการเชื่อมต่อ ห้าจี ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของสมาร์ทโฟน ห้าจี นะครับ ก็คือ Speed Test เนี่ยโดยโดยเฉลี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมกะบิต per second ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของขาดาวน์โหลด ก็ถือว่าในการเชื่อมต่อค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว ping หรือว่าตัวค่า latency เนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้ในขณะที่ทดสอบตัว Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี นะครับ อยู่ที่เกือบเกือบ เก้าร้อย เมกะบิต per second เลยนะครับ ในพื้นที่ที่เสาสัญญาณ ห้าจี แรงจริงๆนะครับ ตัวนี้จับสัญญาณได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญคือมันพร้อมใช้งาน ห้าจี ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปรออัปเดตเฟิร์มแวร์เหมือนกับบางรุ่นด้วย ถัดมานะครับ เป็นเรื่องของการดีไซน์หรือว่าการออกแบบตัวเครื่อง Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยดูผิวเผินนะครับ ภายนอกจะมีความใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น สี่จี มากๆ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยก็คือตัวดีไซน์ของตัวฝาหลังนะครับ ตัวฝาหลังเนี่ยไม่ว่าจะใช้เป็นตัว กระจกเหมือนกันแต่ว่ารูปแบบของการดีไซน์ตัวนี้จะเป็นแบบ two-tone นะครับก็จะมีการเล่นเฉดระหว่างสีโทนอ่อนกับสีโทนเข้มบริเวณฝาหลัง อีกทั้งตัวโมดูลกล้องเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวกล้องเนี่ยแม้ว่าสเปคกล้องของ เอ เจ็ดสิบเอ็ด 5G กับ เอ เจ็ดสิบเอ็ด ตัว สี่จี เนี่ยจะเป็นสเปคกล้องเดียวกันคือมีกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านเหมือนกันมี Ultra Wide มี Macro มีเลนส์สำหรับทำ depth เหมือนกันแต่ว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับทำให้เคสบางตัวของ เอ เจ็ดสิบเอ็ด สี่จี ไม่สามารถใช้งานร่วมกับเคสของ เอ เจ็ดสิบเอ็ด 5G ได้เนื่องจากบริเวณโมดูลกล้องเนี่ยขนาดตำแหน่งของเขามันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อเคสแนะนำให้ซื้อเคสตรงรุ่นจะดีกว่านะครับส่วนเรื่องอื่นในในส่วนของเรื่องของการสัมผัสน้ำหนักตัวเครื่องลักษณะการใช้งานนะครับทั้ง เอ เจ็ดสิบเอ็ด 5G และ สี่จี มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันนะครับขนาดตัวเครื่องก็อยู่ในขนาดเดียวกันเลยมาถึงส่วนที่สองของส่วนหน้าจอนะครับที่เป็นจุดขายหนึ่งของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด 5G ก็ว่าได้ก็คือการมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus นะครับอ่านี่เป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีระดับค่อนข้างสูงของทาง Samsung เลยไม่ใช่ Super AMOLED ธรรมดาเป็น Super AMOLED Plus ที่มีความบางมากกว่านะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความบางแล้วก็มีความเบาเหมาะกับการเป็นสมาร์ทโฟน gaming อย่างมากๆเลย ตัวหน้าจอของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด 5G นะครับมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Infinity O Display เจาะรูไว้บริเวณตรงกลางด้านบนของหน้าจอ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็มี contrast ที่ค่อนข้างจัดรวมถึงสีสัน ถือว่าสดในรูปแบบของ Super AMOLED เลยเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่หน้าจอสวยเลยทีเดียวล่ะครับไม่เพียงแต่หน้าจอสวยนะครับในเรื่องของการตอบสนองหน้าจอด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus นะครับด้วยความที่ตัวกระจกกับตัวหน้าจอเขามีความใกล้กันมากนะครับทำให้ในการตอบสนองหน้าจอเนี่ยเวลาเราเล่นเกมนะครับเลื่อนนิ้วไปมาตอบสนองหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นการ touch screen ที่ติดนิ้วมากๆเลยครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าในตัวโมดูลกล้องเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับในส่วนของกล้องหลัง แต่ว่าเรามาทบทวนสเปคของกล้องอีกทีนึงนะครับสำหรับ Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด 5G ตัวนี้มีกล้องหลัง สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับก็คือเป็นกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับกล้องตัวที่สอง เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สาม จะเป็นกล้อง macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้ายเป็น Depth Camera ที่ไว้สำหรับวัดระยะชัดลึกชัดตื้นความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ดวง ทั้งหมดนี้นะครับถูกวางอยู่ในฐานโมดูลกล้องทรงสี่เหลี่ยมในแบบที่เป็นกำลังได้รับความนิยมณตอนนี้อยู่นะครับ ซึ่ง Samsung ก็บอกว่าเป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนเขานะครับ ดีไซน์ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบ ส่วนเรื่องของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สเปคเป็นกล้องหน้าตัวเดียวกับใน Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น สี่จี นะครับ ฟีเจอร์กล้องที่น่าสนใจในตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด 5G ที่ผมได้ลองใช้งานมาก็คือตัวฟังก์ชันของเขาที่ให้มานะครับ ค่อนข้างที่จะให้มาไม่แพ้รุ่นเรือธงอย่างพวก เอส ยี่สิบ ว่า Note สิบ เลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวนี้มันมาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุด จุดหนึ่ง นะทำให้มีฟังก์ชันอย่างตัว Single Take สามารถใช้งาน Single Take ได้นะครับ โดยตัว Single Take นะครับจะเป็นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหลายรูปแบบในครั้งเดียวนะครับ มันเหมาะกับในบาง moment ที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะเก็บทั้งภาพนิ่ง เก็บทั้งภาพวิดีโอ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเก็บยังไงพร้อมกัน สามารถกด Single Take แล้วให้ตัว Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี คิดให้เลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะเป็นการถ่ายวิดีโอสั้นพร้อมกันกับการถ่ายรูป พร้อมกันกับการใส่ฟิลเตอร์ในรูปภาพอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะเป็นการเลือก Custom Filter หรือว่าฟิลเตอร์ที่เรากำหนดเอง อย่างเช่นเวลาที่เราไปเปิด ไอ จี เรารู้สึกว่ารูป ไอ จี โทนนี้สีมันค่อนข้างสวยนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Custom Filter ได้เช่นเดียวกัน ส่วนการถ่ายภาพปกตินะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับค่อนข้างชื่นชอบตัวกล้องของ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ก็คือสีมันค่อนข้างสวยนะครับ การถ่ายทำได้ง่ายมาก การโฟกัสถือว่ารวดเร็วแม่นยำใช้ได้ โดยเฉพาะตัวเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเลนส์ที่ถ่ายภาพได้สนุกมากจริงๆนะครับ ความโค้งกำลังพอเหมาะกับการถ่ายภาพแบบมุมกว้างๆ สีสันของตัวกล้อง Ultra Wide ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพกลางวันหรือว่าภาพกลางคืนก็ตาม ส่วนโหมดอื่นๆ นอกจากโหมดหลักที่เป็นโหมดรูปถ่ายกับโหมดวิดีโอหรือว่า Live Focus นะครับก็จะมีอย่างโหมดอาหารสำหรับการถ่ายอาหาร หรือว่าจะเป็นโหมดกลางคืนสำหรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้สนุกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่วนการบันทึกวิดีโอนะครับ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี รองรับการบันทึกวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า เอ อาร์ Doodle ที่จริงๆ มันมีในสมาร์ทโฟน Samsung รุ่นท็อปๆหลายรุ่นแล้วนะครับ ใน เอ เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ก็มีเช่นเดียวกัน เอ อาร์ Doodle ก็คือเป็นการเพิ่มลูกเล่นในการถ่ายวิดีโอให้มันสนุกมากขึ้น เราสามารถทำการวาดหรือว่าแปะสติกเกอร์ลงไปในตัววิดีโอหรือว่าภาพถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์หรือว่าสิ่งที่เราวาดอาจจะก็จะติดกับใบหน้าไปตลอดนะวันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ทำให้มันมีความแตกต่างเกิดขึ้นขณะที่เราใช้งาน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี แล้วก็เทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ด้านความบันเทิงสำหรับการใช้งาน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอเขาค่อนข้างสวยแล้ว เพราะว่าเป็นหน้าจอ Super AMOLED Plus นะครับ แล้วก็ตัว ดี อาร์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็น แอล วัน เพราะฉะนั้นสามารถรับชม Netflix หรือว่าสตรีมมิ่งอื่นๆ แบบความละเอียดชัดๆ Full เอช ดี ได้เลยนะครับ ส่วนระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยว แต่ว่ามีตัวเลือกอย่าง Dolby Atmos นะครับ ที่จะสามารถปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับการรับชมภาพยนตร์รับเหมาะสมกับการฟังเพลง เหมาะสมกับการเล่นเกม อันนี้สามารถทำได้ในส่วนของการตั้งค่าเอฟเฟกต์เสียงนะครับ มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจริงๆ มันอึดตั้งแต่ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ตัว สี่ จี แล้วนะครับ เช่นเดียวกับตัว เอ เจ็ดสิบเอ็ด สี่ จี เลย Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้า จี ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับตัวชิปที่ค่อนข้างจะประหยัดพลังงานอยู่นะ แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็น AMOLED มันก็ค่อนข้างประหยัดพลังงานมากอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จเร็วตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์มาในกล่องเลยก็ถือว่าชาร์จเร็วได้รวดเร็วทันใจมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่การใช้งานผมทดสอบใช้งานแล้วนะครับ หนึ่ง วันสบายๆ โดยที่ไม่ต้องพก power bank ก็ยังไหวอยู่นะครับ ภาพรวมสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางรองรับ ห้าจี ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายๆรุ่นในท้องตลาด แต่ว่ามันก็จะมี สูตรลับอย่างหนึ่งในการซื้อ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี นะครับให้มันคุ้มค่ามากที่สุดก็คืออย่าซื้อเครื่องเปล่านะครับเพราะว่าเครื่องเปล่าของ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี เนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือเกือบ สองหมื่น บาทเลย แต่ว่าดูผมดูยังไงแล้วนะครับก็เหมือนว่า Samsung กับ เอ ไอ เอส ต้องการที่จะให้เราซื้อพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะครับโดยตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็สมมุติว่าเราต้องการจ่ายเงินที่จะซื้อ เอ เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ในราคาเต็มอยู่แล้วนะครับแนะนำให้ซื้อเป็นพร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนของ เอ ไอ เอส นะครับที่แพ็กเกจต่ำสุดเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเราจะได้รับส่วนลดค่าเครื่องนะครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้านะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทด้วยกันนะครับสัญญาอยู่ที่ สิบสอง เดือน แล้วก็ต้องสมัครแพ็กเกจรายเดือนกับทาง เอ ไอ เอส ที่ เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมแวตแล้วผมคำนวณมาให้เลยนะครับจนครบระยะสัญญานะเราจะจ่ายค่าเครื่อง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกกับค่าโปรโมชั่น สิบสอง เดือนเนี่ยนะครับค่าแพ็กเกจรายเดือน สิบสอง เดือน เป็นเงิน หกพันสี่ร้อยเจ็ด บาท รวมแล้วนะครับครบ หนึ่ง ปีจ่ายเงินไปแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถูกกว่าซื้อเครื่องราคาเต็มแถมยังได้อินเทอร์เน็ตมาใช้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ในราคาเต็มนะครับ เพราะว่าราคาเต็มเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มค่าแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ถ้าเกิดมองว่าเรามาซื้อในราคาเครื่องที่มันติดโปรนะครับ รวมๆแล้วผมผมก็ยังรู้สึกว่าโอเคเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวชิปเซ็ตเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ หลายๆคนจะบอกว่าเอ๊ะเป็น Exynos เก้าแปดศูนย์ แต่ผมทดสอบมาแล้วนะครับ เล่นเกมก็ดีนะครับ เรื่องของความร้อนก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไม่เครื่องไม่ได้ร้อนมากจนเกินไป แบตเตอรี่อึดชาร์จเร็ว ตัวกล้องนะครับ ดีงามมาก ๆ โดยเฉพาะเลนส์ Ultra Wide อยากให้ทุกคนไปลองจริง ๆ นะครับ เลนส์มุมกว้างของ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ถ่ายออกมาได้กว้างสะใจ สีสันสวยงาม น่าจะถูกใจคนชอบถ่ายรูปได้ไม่ยากนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อ ห้า จี ก็ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ มีความรวดเร็วในการเชื่อมต่อ ความแม่นยำในการจับสัญญาณ ห้า จี ทำได้ดีเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าเป็นรุ่นที่ถูกมองข้ามไปด้วยซ้ำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี เครื่องนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยประเด็นอะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ